รถยนต์ระดับพรีเมียมเป็นรถสไตล์ เอส ยู วี สวยเลยทีเดียว ราคานะสุดพิเศษที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตเท่านั้นค่ะ Lexus RX สองร้อย ที โดดเด่นด้วยรูปทรงที่แบบล้ำอนาคตมากค่ะ รถมือเดียวจากศูนย์ Lexus ประเทศไทย แฝงความเป็นสปอร์ต ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า เกียร์ หก จังหวะค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ ทั้งในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะมีความโดดเด่นตามสไตล์ของ Lexus แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นแบบไฟหน้า by แอล อี ดี ปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยรถยนต์ เหมือนถ้าเราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายใช่ไหม ดวงไฟก็จะปรับไปทางด้านซ้ายค่ะ หรือว่าจะเลี้ยวไปทางด้านขวา ดวงไฟด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะปรับไปทางด้านขวาเช่นเดียวกัน เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเลยค่ะ ในส่วนของล้ออัลลอยนะคะ ใช้สี Hyper Black ก็จะมีโลโก้ F-Sport ในส่วนของด้านข้างตัวรถด้วยค่ะ
She really like me, but I'm like, bitch.
ฝากระโปรงหลังเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีระบบตรวจจับมืออัตโนมัติด้วยนะคะ เพียงแค่ทำแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงหลังก็จะเปิดขึ้น ทำแบบนี้ก็เหมือนกับอะไรนะไอรอนแมนไหม เหมือนปะ เออ ประมาณนั้น กล้องมองหลังนะคะ ก็จะช่วยในการกะระยะถอยจอดนะคะ แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นทุกคน RX สองร้อย คันนี้มันจะเป็นกล้องที่แบบว่าเห็นรถแบบกล้องรอบทิศทาง คือแบบจะสแกนขึ้นไป สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เหมือนรถเรานะคะ จอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ภาพที่แสดงผลออกมาด้านข้างตรงนี้คือสถานที่จริงๆที่รถเราจอดอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบถอยจอด ถอยจอดได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็นภาพแบบเรียลไทม์เลยค่ะ ฟังก์ชันการขับขี่นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ก็คือ Eco Mode Normal Mode Sport แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาในตัวท็อปก็คือ Sport Plus ค่ะ แผนที่นำทางใช้งานง่ายมาก จะควบคุมผ่านตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายๆเมาส์ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง อ่า ตามความชอบเลยค่ะ ในส่วนต่อไปที่อยากจะบอกทุกคนก็คือ รองรับการชาร์จแบตไร้สาย แล้วก็กดปุ่มเปิด นี่ชาร์จแล้ว ออปชันที่ให้มายังมีการปรับอุณหภูมิเบาะด้วยนะคะ สามารถปรับได้ทั้งเบาะอุ่นค่ะ แล้วก็เบาะเย็น ปรับเบาะได้ทั้งคัน ได้ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เหมือนถ้าคนด้านหลังอยากจะนั่งแบบเบาะอุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับเป็นเบาะอุ่นได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบความโรแมนติกขับรถไปอยากดูดาวตอนกลางคืนเลยแบบนี้ โบขอแนะนำตรงส่วนนี้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะมีซันรูฟมาให้ด้วยค่ะ นี่ จะได้แบบรับอากาศไง อากาศก็จะได้ถ่ายเทภายในรถมากขึ้นนะคะ มันโรแมนติกอะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหลังคาแก้วอะ เปลี่ยนเป็นหลังคาแก้วก็ได้ หรือว่าจะเปิดแบบเปิดออกไปเลย ไม่เอาหลังคาแก้วแล้ว ก็แบบนี้นะคะ เป็นไง ชอบแล้วสิ บอกแล้วทรัพย์มงคลออโต้คาร์เราคัดสรรรถยนต์ที่แบบพรีเมียมจริงๆ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ แล้วก็หลายๆคันในทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ต ใครที่แบบว่าหารถยนต์มือสอง เอาไปใช้งานราคาสุดพิเศษ มีบริการทั้งก่อนและหลังการขาย เข้ามาหาเราที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตค่ะ หรือว่าโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปโบจะนำคันไหนมารีวิว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบฝากติดตามคลิปหน้าด้วยว่าเราจะเจอกันในรถยนต์คันไหน พบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up.